ก็มาหาอุปกรณ์ เด่นมายาดิ
ที่ป่าใช่ไหม ใช่นะโอ้มาใต้ห้างเนี่ยพี่ดูดิเนี่ย ไปหมดเลย อันนี้ไม่ไหนเนี่ยอาจารย์นะ
รอยไม่มาเลย
ไม่ใช่ไหม โอ้ ว่าน่าจะลงมากินอันนี้หรือเปล่าน้ำหรือเปล่านะ นี่
น่าจะลงมากินน้ำพวกนี้หรือไม่ก็อาจจะผ่านไปผ่านมาหรือเปล่า
เนี่ย
เพราะว่ามีร่องรอย
ใช่มาใต้ห้างเลยพี่ดูนี่ห้างไว้อยู่นี่
อยู่ตรง
ตัวลอยไม่โห
เราห้องเราอยู่นี่นะ
สวัสดีครับอยู่กับผมกะเหรี่ยงบนเขานะครับวันนี้นะครับพี่ผมก็จะพาน้องเดชไปนอนที่ห้างนะครับ นี่น้องเดชเตรียมข้าวของ อาจารย์
สวัสดีครับพี่ FC ครับก็ อยู่กับผมช่องคนแบกเป้นะทุกคน
เหนื่อยเหรอ
ก็ระยะเวลาในการเดินทางมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลน่าดูเลยนะทุกคนนะ มาถึงเนี่ยแล้วก็จะเตรียมไปตักน้ำ แล้วก็หาฟืน เพื่อที่เราจะขึ้นไปบนห้างของเรานะพี่ๆ
นี่อยู่นี่นะ
เนี่ยห้าง บนคือห้างตรงนี้เนี่ยผมไม่เคยมาเลยนะ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่ผมมาเนาะ
ใช่
ไม่รู้ว่าใครมาสร้างพี่ชามาสร้างใช่ไหม
พี่ชาย
ก็มันเหมาะที่เราจะมาสร้างห้างตรงนี้นะครับถึงแม้จะเป็นต้นไทรก็ตามนะทุกคนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีร่องรอยของกระทิงนะครับพี่ๆ
ใช่
นะ
นี่ไงจาน
มีร่องรอยเยอะมากๆเลย
เนี่ย
นี่เกลื่อนไปหมดเลยนะพี่ๆ
นี่ เนี่ย
มันเหมาะที่เราเฝ้าห้างขัดห้างแล้วก็เฝ้าสัตว์ป่าพวกนี้นะทุกคน
ใช่
เผื่อๆอาจจะมีลุ้นหรือแม้อาจจะได้เจอกับพวกสัตว์ป่าพวกนี้ก็ได้นะทุกคนนะ เอาเรา สักครู่เอายังไงต่อเดี๋ยวขึ้นไปแล้วเด้อ
ขึ้นไปเลย
ไหนบ้าง
รู้สึกว่าอาจารย์เหนื่อยมากเลยนะ
หอบหอบ
ฮะ
หอบ หอบ
โอเคพี่ ไหนก็เราก็จะขึ้นไปผมจะขึ้นไปก่อนนะอาจารย์นะเดี๋ยวจะโยนเชือกลงมาให้แล้วก็เราจะดึงสัมภาระที่เรามานะเพราะว่ามันหนักมากเลยอาจารย์นะ
ขึ้นไปก่อนเลย ใช่
นี่ก็เชือกที่นี่ผมก็มานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไป
เชือก อันนี้ก็จะเป็นเชือกที่เรานำมาจากที่บ้านเนาะ
ใช่
เอาไว้ ขึ้นไปข้างบนคนหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างล่างคนหนึ่งเพื่อได้
ย่อลงมา
จะได้หย่อนลงมาแล้วก็มัดอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็ดึงขึ้นไปคนหนึ่งนะ
ครับนี่ฝุ่นว่าพบก็หลักว่าหาเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะ จะขึ้นก่อนนะอาจารย์นะ
ครับ
ให้โยนเชือกลงมาให้
เอาเลย
ขึ้นแล้วระวังด้วยนะเพราะว่าพลอยพวกนี้เขาเรียกว่ายังไงนะอันเนี้ย ที่เหยียบนะมันไม่ค่อยจะดี
ถอย
ถ่าย อะไรมาวะ อุ้ย โอ้ เอาอาจารย์นี่ก็หนักไม่เบานะวะอาจารย์ อ๋อ จ้า ก็ยกเชือกหน่อยได้จ้า ฮะโอ้โห150เลยมาเนี่ย อุ้ย คือดีนะอาจารย์
ครับ
ระวังระวังนะ
ครับ
ยังไงอาจารย์
ก็โอเค
สูงป่ะ
นิดนึง ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่หรอก
ชิวๆนะ สำหรับคนป่านะ
สำหรับคนเที่ยวป่า
ครับพี่ๆครับเราจากที่เราตัดน้ำเสร็จนะครับพี่ๆนะแล้วก็ขึ้นมาที่บนห้างแล้วนะครับก็เราก็หาฟืนมันนะ เพื่อมันจะได้ไม่ต้องลุกขึ้นลงนะอาจารย์นะ สัมภาระที่เรามาก็เราก็ใช้เชือกดึงขึ้นมาเนี่ยพี่นะ ถ้าไม่ใช้เชือกเนี่ยอันตรายนะอาจารย์เพราะว่ามันกระเป๋าอาจารย์ก็มันหนักมากเลยเนี่ย ก็กระเป๋ายาผมเนี่ยก็เนี่ยพี่คนไหนถ้าสงสารแล้วก็ถ้ามีถุงปีก็ส่งมาให้ผมได้นะ <laughs> นะอันนี้ใช้เชือกเนี่ยของใครนะไอ้น้องแต้นะยืมคำมานะครับ โอเค เพราะผมถ้าสองคนเนาะได้มันจะพุ่งแปล
ก็พังไปชิดกันเนาะ
ครับแล้วก็จะเกาะไฟกันแล้ว
สวัสดีแต้
มันละพันละเขาดอก นี่ไงอาจารย์พูดได้เนี่ย ที่หมอที่พันละเนี่ยที่ บรรยากาศดีด้วยอาจารย์นะ ดีไหม ครับพี่ๆครับนี่เราก็ได้นับพัน ก็สักพักใหญ่ๆนะ ว่ารถแต่ละมานี่ก็นั่ง เล่นๆนะครับแล้ว ก็ยินแล้วก็เหลือแต่เราจะทำหุงข้าวขอบไฟหุงทำกับข้าวนะอาจารย์นะ
เราก็จะหุงข้าวกัน
นะ อาจารย์นะวันนี้อาจารย์จะมาทำกับข้าวให้ลูกน้องกิน
เดี๋ยววันนี้ผมจะหุงข้าวประกอบอาหารเลยดีกว่านะ
ดูจะขี้เกียจแล้วเนี่ยอยากจะนอนแล้วนะพี่มันพอดีมาถึงนี้แล้วมันจะกลายเป็นเย็นนะอาจารย์นะน่านอนมาก
อากาศเย็นแล้วก็แบบ อากาศเย็นจริง
แต่ว่า ค่ำคืนนี้ดูท้องฟ้าแล้วไม่น่าฝนจะมานะ ใช่ป่ะ
เดี๋ยวนี้
ดูท้องฟ้านะก็มาก็มืดขึ้นเหมือนกันนะโอเคอาจารย์ลุย
ไปเลยดีกว่า นี่ อาหารแห้งที่เรานำมาก็คือมีมาม่าของผมสำหรับของผมนะ มีมาม่า2ห่อนะครับแล้วก็ปลาที่ FC ส่งมาให้นะทุกคนซึ่งปลาสดนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็น FC ท่านไหนที่ส่งมาให้ผมนะอย่างไรก็ตามก็ต้องขอบคุณ ด้วยนะครับนะเวลาที่ส่งให้ผมเนี่ยกำหนดชื่อหรือไม่ก็บอกชื่อมาด้วยนะผมจะได้ขอบคุณถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปในถุงไปก่อนนะทุกคน แล้วก็ตามมาด้วย จะมี ข้าวสารแล้วก็ไข่สัก3ฟองนะครับเวลาเข้าป่าเนี่ย ถ้าไม่อยากให้ไข่แตกเนี่ยมันมี2รูปแบบนะครับหนึ่งก็คือเราก็จะเก็บไว้กับข้าวสารนะครับทุกคนเพราะว่าข้าวสารเนี่ยมันจะนุ่มนะครับทุกคนเวลาโดนกระทบกระแทกพวกนี้ไข่เนี่ยจะแตกยากนะครับรูปแบบที่2ก็คือเราหาขวดมานะครับเราเคาะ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 แล้วก็ใส่ไปในขวดนะครับทุกคนนะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เข้าป่า ทำอย่างนั้นได้นะครับพี่ๆครับนะทำแบบนั้นมันสะดวกสบายด้วยนะทุกคนเราไม่ต้องกลัวว่าไข่จะแตกนะทุกคนแต่ถ้าเป็นแบบนี้เรากลัวนะแต่ถ้าเราอัดให้แน่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลัวนะทุกคน ฮะ แล้วก็มี หอมกระเทียมนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าวันนี้ในค่ำคืนนี้เย็นนี้จะทำเมนูอะไรเนาะอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาลุยกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ยอ่ะ ช่วยช่วยวะ
รู้ว่า
มาว่าแล้วเกี่ยวกับยัง มาลนีตาเก
มาลนีตาเจ๊หรอ
ว้ายตายเลยแบบมัน
แต่เนี่ยบ้าพูดได้ไหม
น้อง
อยู่พูดได้ไหมเนี่ยบ้าเนี่ย ได้ยินไหม ไม่เยี่ยเลยแปลก นะ
แปลกนะ แปลกมาก
แปลกแต่น่าดูเลยนะ
โคตรแปลกเลยแหละ ได้ยินอะไรแปลกๆ
เอาแล้วนะ
เอาเลย
ว้าวเมนูเซ็ตอิหลีมื้อนี้ ฝีมืออาจารย์พี่เป้ตอนนี้ก็น้องเด็กก็หุงข้าวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมนูก็จะมี ปลาช่อนแดดเดียวเหรออาจารย์
ไม่รู้ว่าปลาช่อนปลาอะไรไม่รู้
เนี่ยปลาช่อนนะปลาช่อนแดดเดียวแล้วก็ไข่ทอดนะครับ ก็ ไอ้ต้มจืดใบ
แกงจืดแกงจืด
<laughs> แกงจืด ใบกระเจี๊ยบแล้วก็บะหมี่นะครับ พิเศษก็น้ำพริกของเมียนี่ครับขาดไม่ได้เลยทุกวันเลยครับ
น้ำพริกของเมียนะ
กินข้าวกันเนี่ยอร่อย อาจารย์ได้ห้ามเมียได้แล้วนะ เดี๋ยวครับบ่าวก็พาเมียมาเนี่ยให้เมียทำกับข้าวให้ เอาจริง เขามีเมียกันหมดแล้วนะอาจารย์
ก่อนจะหาเมียนี่ หาแฟนให้ได้ก่อนไหมผมอ่ะ
กินมอง จะเก็บบันทึกอื่นว่ะ
เด็กอะไร
เนี่ยก็จะเช็คที่บ้านก็จะสู้นะ
งั้นเหรอ
ตัวอย่างที่เขา คู่มา อะไร
ฝนจะตกหรือเปล่า
เดี๋ยวไปลอง เอามากระป๋องป่ะ ครับพี่ๆครับตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จที่เรียบร้อย แล้วนะครับแล้วก็นั่งเล่นกัน คุยเล่นๆกับน้องเด่นนะครับ
ใช่ก็ตอนนี้
บรรยากาศ
ผมเนี่ยได้ไปอาบน้ำอาบท่ามาเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ กินข้าวกันท่ากินน้ำกันท่า กินน้ำกินท่ากันเสร็จแล้วนะครับพี่ๆนะ
ไปอาบน้ำกี่โมง
ก็คือ การที่อยู่บนห้างแบบนี้เนี่ยอากาศเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะว่าดีหรือเปล่า
เย็นฉ่ำเลยใช่ไหม
บอกว่าเย็นฉ่ำเลยนะครับพี่ๆนะ ถึงกับผมเนี่ยต้องลงไปอาบน้ำแล้วก็ ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนี่ยอากาศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ในพอดีนะกับอุณหภูมิร่างกายของผมนะส่วนพี่ชายนี่น่าจะหนาวนะเพราะว่าใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวพวกนี้เนาะ อะไรต่อไปทำอะไรอ่ะ
<laughs> ว่า เราจะต้มน้ำร้อนกินกาแฟชั่ว มื้อค่ำนะ
กินกาแฟมื้อค่ำจริงๆแล้วเราต้องเข้าใจก่อนว่ากาแฟเนี่ยเขาเริ่มกินตั้งแต่ประมาณ
ไม่ควรจะกินนะ
10 โมงเช้าถึงบ่าย 2 เนาะแต่ว่าการเข้าป่าแบบนี้เนี่ยเรา
<laughs> ได้เรากินประจำไง ใช่
กำหนดไม่ได้หรอกว่าเราจะกินตอนไหนเพราะว่าถ้าเราหิวแล้วก็กินนะทุกคนบางครั้งเนี่ย เราไปถึงในจุดหมายปลายทางเนี่ยเอาเวลาที่เราทำภารกิจเสร็จเนี่ยเราก็จะกินนะไม่ว่าจะกินข้าวเสร็จเนี่ยเราก็จะกินกันนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาดึกดื่นแล้วก็กินกันอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนมันเป็นกิจวัตรประจำวันของเราแล้วนะทุกคนบางคนบอกว่าอ้าวจะนอนหลับไหมหลับแน่นอนนะทุกคนนะ
กินแซ่บกว่าละแล้ว
<laughs> กินเสร็จก็หลับเลยนะเพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีอะไรนะไออินอะไรนั่นน่ะเนาะพี่ชา กินแล้วไม่ง่วงไงเขาก็กินแล้วไม่หลับไม่หลับจะหลับง่ายกว่าเดิมอีก
ไม่รู้ว่าเรากินประจำเนี่ยกินแต่ก็หลับได้อะ
กินเสร็จแล้วก็หลับเลยเนาะ
จริงป่ะ
กินประจำไง
โอเคต้มน้ำร้อนก่อนนะ
เป็นกิจ ครับ อุ้ยอะไรอ่ะ
ไปแล้วจ้ะ
ติมันละ
ฟืนหรือเปล่า
ตุมันละ
ใช่ป่ะ
มันมากันแบบนี้
กาแฟจ้า ทำไมแก้วมันเละจังวะจ้า <laughs> กาแฟครับพี่จ้าไม่กินกาแฟเหรอ
กินดิ
ฮะ
กิน
กินจริงเหรอ
ดิ อันนั้นมันว่าเขาที่ไหนวะ <laughs> บ่ได้นะไป
โอ้โห น่าจะเปิดไฟให้ตั้งนานแล้วนะ
อ่า ไม่ชวนนะ
ไม่ต้องกินแล้วเดี๋ยวนอนไม่หลับอีก
โอ้ย
<laughs> ตอนนี้นะครับพี่ๆก็มืดแล้วนะครับเราสองคนก็ต้องขอตัวข้านอนก่อนนะครับค่ำคืนนี้ถ้ามีอะไร เข้ามาในใต้ห้างก็เราก็จะอัปเดตให้พี่ๆ FC ได้ดูกันนะครับบรรยากาศเป็นไงบ้างอาจารย์
อากาศนี่เริ่มหนาวแล้วนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อก็เดี๋ยวดูเลย4 ทุ่มเป๊ะเลยนะพี่ๆมันมืดลงแล้วนะนี่เห็นอยู่
เห็นปะ
นะ4 ทุ่มนะ ก็มันเริ่มที่จะมืด
หนาว
คือมืดแบบว่า เริ่มดึกแล้วนะทุกคนนะ
ใช่
แล้วก็บรรยากาศที่นี่เนี่ยดีมากๆเลยลมเนี่ยพัดมาแผ่วๆเบาๆนะ เนี่ยดูอย่างเช่นแบบว่ากอไฟเนี่ยเห็นไหม
นี่
พี่เห็นหรือเปล่ามันปลิวไปปลิวมานะมันเป็นลมเนี่ยพัดมามันก็เลยทำให้ปลิวไปปลิวมานะทุกคนต้องบอกก่อนนะว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆแล้วก็อากาศเนี่ยเริ่มที่จะหนาวลงเรื่อยๆแล้วเนาะเดี๋ยวคิดว่าขอตัวเข้านอนแล้วดีกว่านะพี่จ๊ะ
ใช่ ครับ
คิดว่าไง
ก็ ไม่นอนจะไปไหนอ่ะ
ก่อน
เจอกับพรุ่งนี้เช้านะครับบ๊ายบาย
ฝนลงวะ
จ้าฝนลงเม็ดแล้วว่ะ
ไม่ใช่
คืนนี้เราจะรอไหมไฟชิดเนื้อโอ้โห
ไม่รู้ว่าไฟชิดเนี่ยโอ้มันจะรอดไหม
ไฟชิดก็ไม่พร้องเลยว่ะ
ฝนลงมาแล้วนะพี่ๆอากาศเนี่ยเริ่มที่จะเย็นลงแล้วนะ จริงๆผมก็มีเสื้อนะทุกคนเสื้อแขนยาวนะ ถ้าฝนอากาศมันหนาวมากจริงๆเนี่ยเดี๋ยวก็เปลี่ยนเสื้อมาใส่แล้วกัน ใช่ไหมพี่จ๊ะ
ไม่รู้ว่าจะร้อนหรือเปล่าวะ
แบบนี้
ฮะ นี่
นอนดีกว่า
แล้วเราขึ้น
โอ้ย
ใช่ป่ะ ใครวะ อันนี้ไงไปไกลมาแล้วนะเฮ้ย มันน่าจะสองขวดนะ ใช่ป่ะวะ นี่ไงนี่ไงเนี่ยแบบอันนี้นี่นี่นี่ใช่ป่ะ ใครว่าไม่รู้จาน ให้ไปนะอาจารย์ เมื่อกี้เจอไวๆแล้วให้แล้วนะ เฮ้ยมันจะมาใกล้เราปะวะ
ผมรู้สึกว่า ผมนี่ มันพ้นจาก ฝนนะทุกคน แล้วก็ฝนเนี่ยตกลงมาหนักขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนนะ วิ่งเลยเข้ามาหาทุกคน เพราะว่าถ้าไม่แก้เนี่ย เปลของผมเนี่ยจะติดนะครับ ผมจะใช้กอสำรอง
โอ้ฝนตกหนักด้วยอาจารย์เอ้ย
ไงดีอะ
อ่า
ไงดีอะ
นี่
เด่นดูมายาดิ
โอ้
เรามาเขียนหนังเปียนะ
เช้าวันนี้พวกผมทั้งสองคนก็ได้ตื่นขึ้นมาเลยนะครับพี่ๆก็สัมภาระที่เราเอามานะครับแล้วก็ได้เก็บ ที่เรียบร้อยเลยนะครับก็หลังจากนี้พวกผมทั้งสองคนก็ต้องขอลากลับบ้านก่อนนะครับผมเมื่อคืนนี้ก็นอนเหตุฝนตกลงมาปุ๊บวันเนี่ยมันก็ไม่ปอก <laughs> เยอะอยู่นะน้องเด่นแน่เมื่อคืนนี้ลูกบันแก้ เหตุการณ์ที่ ฝนอะไรนะฝนตกลงมาเนี่ยดู
ฝนตกลงมานะ
ผ้าใบนี่เขาเรียกผ้าใบเนี่ยอาจารย์นะ
อ่า
ดูแต่ละคนเนี่ยผ้าใบเนี่ยมีเยอะนะ ขับมาเลย อาจารย์
มีเยอะอะไร
ผ้าใบเนี่ยมีเยอะจัดนะมันใหญ่เกิน
ใหญ่เกินก็ใหญ่เกินที่เยอะจัด
ก็ไม่เยอะไงแต่ละคนก็เยอะมากเลยเนี่ยคนละชิ้นเลย
อ่า
เมื่อคืนนี่เป็นไงสบายไหมมานอนที่เนี่ย
ก็เมื่อคืนหลับสบายนะฝนตกมาแบบต้องตื่นขึ้นมาตี 5นะ รับน้ำฝนเต็มๆนะทุกคนต้องแก้ปัญหาในจุดที่มันรั่วนะทุกคนเพราะว่าถ้าไม่แก้เนี่ยนอนกันไม่หลับเลยนะทุกคน
มันเย็นฉ่ำเลยนะ
จริงๆแล้วถ้าฝนตกหนักกว่านี้เนี่ยเราอาจจะไม่รอดนะทุกคน
ไม่หรอกดูเนี่ยหลังคา
เนี่ยตรงเนี้ยมันโล่งๆเลยนะทุกคน
ก็บอกเลยไงผ้าใบมันเยอะจัดนะ
<laughs> ผ้าใบมันเยอะจัดเนาะนะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคก็คนเราสองคนก็ต้องขอลาพี่ FC มีเพียงเท่านี้นะอาจารย์นะ
อ่า
ครับถ้าพี่ FC ที่ได้ดูเพื่อผม ทั้งสองก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพื่อนผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ดีครับผม
โอ้โหบ้า
ขึ้นมาอัปเดตทุกชั่วโมง24 ชั่วโมงอะผมอะ
ฮะ
เดี๋ยวขึ้นมาอัปเดตทุก24 ชั่วโมงเลยอะ
โอ้โห ดังมือบอกไม่นะครับเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อย
ว่าไงไอ้ข้อรูปรอ
ไอ้จ้าเว้ยแม่จะลงไปก่อนนะ
พี่ชายลงไปก่อน บรรยากาศนะ จะลงก่อนใช่ปะ
ครับผม
ไปลงนะเราเข้าไปไม่ที่มา
ลงไปแล้วมันลึกไปจ้ะ ลึกชิบหายเลย
ลื่น ไม่ใช่ลึกลื่นนะ
มันลึกนะ หลอบลึกดีชิบหายเลยโอ้โห ว่าจะได้แต่ละคลิปไหมโอ้โห
过来，快快我。